เสื้ออย่างเงี้ยคือส่วนมากเขาจะใส่เป็นเสื้อออกอีดอย่างเช่น
วันอีดอย่างเช่นพวกอีดลายออะไรเงี้ยเหรอที่คนมุสลิมต้อง
วารายอใช่ครับอันนั้นจะขายดี
ไปละหมาดที่ที่มัสยิดแล้วก็ไปพบปะพี่น้องกันใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ ใช่ใช่ครับอ่า
อ๋อก็เป็นพวกนี้ใช่ไหมดีไซน์นี่เป็นยังไงบ้างครับ
ดีไซน์อ่ะถ้าดีไซน์ในส่วนแต่ถ้าเป็นชุดโต๊ะนี่คืออ่าจะรับมาจากอ่าโซนอาหรับอีกทีหนึ่งอ่ะจะเป็นชุดโต๊ะมา
อ๋อแต่ก่อนเคยเห็นสีพื้นๆอย่างนี้ใช่ไหม
อ่าใช่ใช่ครับ
เดี๋ยวนี้ก็
เนี่ย อ่า
เดี๋ยวนี้ก็มาเป็นลวดลายอย่างนี้อันนี้ดูวัยรุ่นหน่อย
ใช่ครับอ่าเน้นลวดลายใช่ครับ
ใช่ไหมครับ อ๋อ แล้วการแข่งขันช่วงที่ผ่านมาเนี่ยครับสินค้าพวกนี้ ส่งออกไปดีไหม
อ๋อ ดีไหมคือถ้าบอกว่าดีไหมก็ดีอยู่นะอยู่ในระดับ ไม่ใช่ล่างก็อยู่ได้พออยู่ได้ครับ
ครับอืมส่วนใหญ่นี่ส่งออกไปเยอะหรือว่าภายในประเทศซะเยอะ
อ่าส่งออกอ่าส่วนมากภายในประเทศนี่แหละ
อ๋อในประเทศใช่ไหม
ออกไปมาเลก็มีบ้างนิดหนึ่งใช่
อ๋อไทยมาเลก็มีเหรอ
ใช่ครับให้มาเล
ไม่ไม่ใช่ว่าเราไปเอาวัตถุดิบจากมาเลแต่ว่านี่คือเราทำเอง
ไม่ไม่ไม่อันนี้คือทำเองเลยผลิตมาจากอ่าตรงนี้เลยประเทศไทยเลยเคย
อ๋อ
อ่าผู้ที่ตัดเย็บก็คือคนที่เคยผ่านประสบการณ์ที่เคยไปตัดเย็บที่เมกาอีกทีหนึ่งมักกะใช่
อ๋อ ครับ
ซึ่งวันนี้นะครับนโยบายท่านรองนายกรัฐมนตรีท่านสมคิดจาตุศรีพิทักษ์ก็เน้นในเรื่องของผลิตภัณฑ์ฮาลาลที่จะไปสู้เขา วันนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าประชากรที่นับถือศาสนาอิสลามเนี่ยเกือบถึง สองพัน ล้านคนแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเรายังมีความต้องการในเรื่องของผลิตภัณฑ์อาหารฮาลาลนี่ตอบสนองต่อความต้องการของพี่น้องมุสลิม นี่เฉพาะพี่น้องมุสลิมนะครับแต่ศาสนิกอื่นวันนี้เขามองคำว่าฮาลาลหรือตรามาตรฐานฮาลาลเนี่ยถือว่าเป็นแบรนด์แบรนด์หนึ่งเราก่อนที่เราจะดูสินค้าเนี่ยเขาดูที่ว่าเอ็นี่รับรองมาตรฐานฮาลาลหรือเปล่าค่อยจะไปซื้อยี่ห้ออะไรก่อนครับเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญ
มีอย มีอะไรไหม ครับ
ปกติสินค้าฮาลาลในปีนี้ มันก็ตามกลไกของการตลาดวันนี้ว่าตลาดเราเนี่ยมันซบเซาลงบางส่วน แต่ถ้าพูดถึงสินค้าฮาลาลถ้าเราไม่ได้โฟกัสอยู่ที่เฉพาะอาหารเนี่ย เราก็มีผลิตภัณฑ์อื่นที่อย่างเช่นว่าชุดเสื้อผ้าที่เป็นของมุสลิมที่ที่เขาปกปิดมิดชิดเนี่ยก็คือเราถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ฮาลาลส่วนหนึ่งของการใช้ชีวิตประจำวันของมุสลิม ธุรกิจส่วนนั้นก็มีการลดลงเนื่องจากผลกระทบจากธุรกิจ ภาวะธุรกิจที่มันไม่ไม่ขยับพูดง่ายๆว่ายะลาเนี่ย ถ้าวันไหนที่ยางพาราราคาแพง ธุรกิจจะสะพัดเงินจะสะพัด ถ้าวันไหนยางพาราราคาตก การสโลว์ดาวน์ของธุรกิจก็จะเกิดขึ้น
วันนี้มาเจอพี่อาลีนะครับเป็นแฟนคลับของช่อง Nation ที วี ด้วยหนึ่งท่านที่เป็นผู้ประกอบการฮาลาลด้วยนะครับวันนี้เอามาคุยกับพี่อาลีหน่อยครับอัสสลามุอะลัยกุมครับคำทักทายของมุสลิมใช่ไหม
ครับผมวะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
เป็นยังไงบ้างครับตั้งแต่จัดงานฮาลาลที่ผ่านมาแล้วเราได้เป็นส่วนหนึ่งในการผลักดันสินค้าฮาลาล
ครับอ่า ตามที่เอ่อตามที่ติดตามสื่อนะฮะว่าตอนนี้ฮาลาลเนี่ยกำลังจะบุกมาเมืองไทย แล้วก็คนไทยทุกคนเองเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเอ่อเครื่องแต่งกายหรืออาหารเนี่ยจะต้องเตรียมตัว
อืม
พร้อมกับอ่ารับฮาลาลโลกให้ได้อ่าหนึ่งคือเพื่อเพิ่มศักยภาพของพวกเราคนไทยทุกคนนะครับผม
ครับ
ครับ
แล้วมองว่าอุปสรรคของการทำสินค้าฮาลาลมันยากเมื่อเทียบกับอดีตไหมครับ
อ่าทุกวันนี้เนี่ยง่ายขึ้นเยอะฮะเพราะว่าทางภาครัฐเนี่ยได้มีส่วนร่วมมากๆในการที่จะนำอุปกรณ์ต่างๆนานาความรู้แล้วก็เอ่อการพัฒนาทางด้านของผลิตภัณฑ์ต่างๆทางรัฐมีส่วนช่วยมากๆครับเกี่ยวกับอาหารการกินครับผม
ครับปกติผมเคยเห็นฮาลาลเนี่ยต้องนึกถึงอาหารแต่นี่เป็นพวกเสื้อผ้าของคนมุสลิมใช่ไหมครับ
ใช่ ครับผม
กลุ่มนี้เนี่ยถือว่าได้รับความนิยมมากน้อยขนาดไหนฮะ
เอ่อส่วนใหญ่แล้วถ้าเป็นเครื่องแต่งกายเนี่ยฮาลาลในแง่ของเครื่องแต่งกายคือจะเป็นถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยคือว่าฮาลาลในรูปแบบของรูปร่างภายนอกก็คือการใส่ชุดที่ไม่ปกปิดอ่าไม่รัดรูปอ่าเอารัดหรือสัดส่วนของร่างกาย
ครับ
ผู้ชายก็เหมือนกันคือใส่ชุดหลวมๆนั่นคือฮาลาลของในส่วนของเครื่องแต่งกายแต่ส่วนของฮาลาลในเรื่องของการอ่ากินดื่มเนี่ยก็ต้องดูผู้ผู้ผลิตแล้วก็สารประกอบในอาหารก็ดีกรรมวิธีการทำก็ดีจะเป็นฮาลาลอีกส่วนหนึ่งครับอันนี้คือฮาลาลเขาเรียกว่าฮาลาลภายนอกคือเอ่อซอเฮรกับบาตินครับผม
ครับ อ๋อภายนอกและภายในทำนองนี้ใช่ไหม
ครับผม ครับ
แล้วหากดูสัดส่วนกำลังซื้อของคนในช่วงปีที่ผ่านมาจนถึงตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
เอ่อหลังจากที่เจอภาวะเศรษฐกิจที่เลวร้ายนะเอ่อถ้าในเมืองไทยแล้วเนี่ยมันไปยากนิดนึงครับอ่าส่วนของผมเนี่ยต้องไปนอก
อ๋อ
ก็คือได้ออกส่งจีนถ้าว่าในเมืองไทยก็รู้อยู่ว่าภาคใต้เนี่ยคือเอ่อเศรษฐกิจหลักอยู่ที่ยางพาราในเมื่อยางพารามันมันราคามันตกต่ำเนี่ยแรงขับเคลื่อนก็ไม่มีครับผ้ม
โอ นี่นอกจากจะประกอบธุรกิจอย่างนี้ยังติดตามภาวะเศรษฐกิจด้วยนะครับ
ฮะ ครับผม <laughs> ครับ
อืมอย่างนี้ขอถามหน่อยว่าแล้วต้นทุนล่ะอย่างเช่นเนื้อผ้าหรือว่าวัตถุดิบที่เรานำมาตัดเย็บออกแบบดีไซน์ต่างๆ
ครับ ครับผม
ผู้ประกอบการกังวลในเรื่องนี้ไหมว่าต้นทุนสูงขึ้นหรือว่าลดลงครับ
ในส่วนของเอ่อผู้ประกอบการในการสั่งนำวัตถุดิบเนี่ยจากเมืองนอกบ้างนะฮะจากเมืองไทยก็มีนะครับอ่าไม่ค่อยเอ่อกระทบเท่าไหร่แต่ก็มีบ้างหมายความว่าเราขายได้เราอยู่รอดครับผม
อืม อืมแสดงว่ายอดการส่งออกน่าจะมากกว่าขายในประเทศใช่ไหมครับ
ครับ ครับผมโดยที่ร้านเนี่ยส่งออกสักแปดสิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อแปดสิบส่งไปที่ประเทศไหนบ้างครับ
ครับผม อ่าประเทศจีนมาเลบรูไนสิงคโปร์แล้วก็อาหรับบ้างบางส่วนมีติดต่อมา
อ๋อ
ครับผม
ครับแล้วในประเทศไทยนี้แสดงว่าเป็นกลุ่มมุสลิมในพื้นที่ไหนเป็นพิเศษไหมครับ
เอ่อถ้าในภาคใต้เนี่ยคือก็สามภาคใต้นี่แหละปัตตานียะลาและนราธิวาสแล้วก็จะมีอ่าภาคกลางบ้างบางจังหวัดที่มีมุสลิมอยู่แล้วก็ภาคอีสานก็มีสั่งกันทาง social network เข้ามาครับผม
แล้วช่องทางในการรับรู้ว่าร้านขายบริเวณไหนอยู่จุดใดเราใช้การสื่อสารทางไหนครับถึงผู้บริโภค
อ๋อส่วนใหญ่ของผมก็ใช้ social network
ฮะ
ในการติดตามนะครับแล้วก็
อ๋อ
ส่วนใหญ่เนี่ยข่าวเศรษฐกิจผมจะดูจาก The Nation เป็นหลักนะครับ เพราะเป็นแฟน
อืม
The Nation อยู่ด้วย คอยติดตาม
นี่
Nation ตลอดว่าเป็นเอาขอชมเชยหนึ่งว่า The Nation เนี่ยเป็นสื่อที่คุณภาพมากๆครับผม
ครับ นอกจากเป็นแฟนเนชั่นแล้วนะครับ
ครับ
นี่ยังเป็นแฟนข่าวเศรษฐกิจด้วยใช่ไหมครับถึงขั้นรู้จักต๊อบเลย
ครับผมเศรษฐกิจครับ ครับเมื่อกี้เดินทักทายคุณ wootthinan เลยนะครับอ๋อครับผม
อ๋อครับครับได้ครับ แล้วพวกสินค้าฮาลาลอย่างเสื้อผ้า
ครับ
ในกลุ่มมุสลิมแล้วกลุ่มต่างศาสนิกล่ะครับ อย่างพี่น้องต่างศาสนิกเขามองเห็นกลุ่มพวกนี้นี่เขามีออเดอร์เข้ามาหาบ้างไหมครับ
อ่า ได้ อ่าผมมีเพื่อนชาวพุทธก็แวะเวียนซื้อเหมือนกันเช่นผ้าคลุมผมเนี่ยปกติเขานึกว่าคนอิสลามแต่ว่าคนที่เป็น
อ๋อใช่ใช่
เพื่อนพุทธเนี่ยเขาจะใส่ไว้คลุมไหล่เขาว่า cover shoulder ได้
อ๋อเป็นแฟชั่นอ่ะนะ
คาแฟชั่นแล้วก็จะมีผ้าแบบนี้
ยังไงครับ
ผมเคยมีเพื่อนชาวชาวพุทธเขาซื้อมาตอนแรกเขาถามว่าเป็นผ้าคลุมผมไหมบอกไม่เป็นผ้าคลุมไหล่ก็ได้ออกงานราตรีสโมสร
โอ้สวยจัง อ๋อเหรอเนี่ยนะ
ครับคลุมไหล่ครับได้อย่างนี้ครับ
ดูสิรับกับแสงไฟยามค่ำคืนด้วยครับคุณผู้ชม
ใช่ครับมันเป็นอ่าผมทำจากสวารอฟสกี้แท้
คือยังไงนะครับสวารอฟสกี้เนี่ย
อ่า อ่าเป็นเพชรฮะ
อ๋อเหรอ นี่คือเพชรเหรอ
ครับผมเพชรจากสวารอฟสกี้
อืม
ทีนี้ผมมีอ่าสินค้าผมเนี่ยจะอยู่ทั้งถ้าคนอิสลามเขาซื้อไว้ใช้คลุมหัว
อ๋อ
แต่ถ้าเป็นคนพุทธเขาจะซื้อไว้คลุมไหล่
อ๋อ
นี่ฮะคลุมไหล่ได้
อย่างอย่างที่เราเห็นตามแฟชั่นแหมบางที
ครับผม
คุณหญิงคุณนายเงี้ยนะมักจะเออ
อ่าใช่ฮะคลุมไหล่ได้
ใส่แล้วดูเป็นแฟชั่นดีจังเลยนะ
ครับผมแล้วก็ชุดเดรสก็มีเหมือนกันสามารถซื้อได้ทั้งไทยพุทธและมุสลิม
อ๋อ ถึงว่าล่ะทำไมตลาดนี้ถึงได้โตเอาโตเอาทุกปี
ครับผมครับผม
ครับ แล้วอย่างนี้ปีปีหนึ่งเนี่ยครับ ถ้าหากดูคนที่เขาประกอบการธุรกิจฮาลาล
ครับผม
เพิ่มขึ้นมากไหมครับ ในส่วนของพวกเครื่องแต่งกายมุสลิม
อืมหลังจากที่ทางภาครัฐเนี่ยได้มีการสนับสนุนในเรื่องของการกระตุ้นฮาลาลโลกเนี่ยทำให้ผู้ประกอบการเล็กๆเนี่ยขยับตัวเองมาเรื่อยๆเพราะว่ามีรัฐ support อยู่แล้วในเรื่องของค่าใช้จ่ายและการส่งเสริมก็ดีทำให้มีเกิดผู้มีประกอบการหลายๆท่านเกิดขึ้นมาเพราะว่าทางภาครัฐเนี่ยส่งเสริมอยู่แล้วครับผมต้องดูแลทั้งหมดสิบโซเชียลนะครับแล้วก็
โอ้โห
ส่วนใหญ่แล้วผมเลือกทางจีนเนี่ยเขาไม่อนุญาต Facebook
อ๋อ เขาไม่เอาเขาบล็อกเขาบล็อก Facebook
เขาเขาต้องใช้ WeChat แทน
WeChat เวยโป๋อะไรพวกนี้นะ
ครับ อ่าแล้วก็กับอ่าเว็บไซต์ที่จีนเขา
อ๋อนี่ นี่คือคนจีนมาสั่งออเดอร์ทางออนไลน์
ครับทางสิบตรีเยอะทาง WeChat
เนี่ย WeChat
เป็น number หนึ่งของเมืองจีนเลย
อ๋อ
แล้วก็ทางมาเลเซียเนี่ย WhatsApp เนี่ยจะเป็นที่ยอดนิยมของเขา
ครับถ้าคนไทยต้องไลน์ใช่ไหม
ไลน์กับ Facebook
<laughs> อ๋อไลน์กับ
แบ่ง
Facebook
แบ่งประเทศในการทำงานกัน
ไม่เหมือนกันด้วยนะ
ครับเหมือนกันครับผม
ต้องสื่อสารเป็นภาษาอังกฤษใช่ไหม
ครับผมอังกฤษครับผม
นอกจากเราจะขนขวนขวายด้วยตัวเองแล้วอยากจะเสนอแนะความคิดเห็นไหนให้ยังภาครัฐ
ครับผม
หรือผู้ประกอบการอื่นๆ ภาคใหญ่ๆ มาร่วมสนับสนุนบรรดา เอส เอ็ม อี ซึ่งทำธุรกิจฮาลาลบ้างครับ
เอ่อตอนนี้ถ้าผมฝากได้ถ้าว่าทำสำเร็จก็ยิ่งดีตอนนี้ตลาดหลักใหญ่ของบนโลกนี่คือจีนเพราะฉะนั้นผมอยากฝากให้กับทางรัฐเนี่ย เปิดประตูแล้วก็ส่งเสริมให้นักธุรกิจไทยทั้งเล็กและใหญ่เนี่ยไปจีนให้ได้ หนึ่งเรื่องของค่าใช้จ่ายในการขนส่งต่างๆนานารวมทั้งต้องเปิดพิเศษเฉพาะเลยอาจจะเป็นจีนแอนไทยอย่างเดียว สามารถที่จะเชิญรัฐยูนานไหหนานนิงเซียหรือกวางโจวอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นมุสลิมและไม่มุสลิมเนี่ย เข้ามาที่เมืองไทยเพื่อเปิดเป็นช่องทาง express สำหรับผู้ที่ติดต่อกับจีนโดยตรงอยู่แล้วเพราะจีนเนี่ยทุกวันนี้เศรษฐกิจเขาดีมากๆเราต้องเกาะเขาครับผม
อืมเอาละครับขอบคุณมากนะครับพี่อาลีหรือว่าบังอาลีนะครับขอบคุณนะครับขายดีๆนะครับนี่ช่วยอุดหนุนไปนี่
ครับผมครับผมสวัสดีครับ ครับผมสวัสดีครับ ครับผม
หมวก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 